ทำการล้างแล้วนะครับ สภาพภายในของท่อร่วมนะครับ สภาพในช่องพอร์ตในแต่ละช่องนะครับ ด้านในในแต่ละช่องนะครับ สวัสดีครับ กับล้างท่อร่วมไอดีอุด อี จี อาร์ ซ่อมเครื่องยนต์นะครับ วันนี้กับ Toyota Hilux Vigo นะครับ พี่เขาเดินทางมาล้างท่อร่วมนะครับ ไอ ดี ที่เลข กิโลนะครับ ที่ หกแสนห้าพัน โลนะครับ โดยประมาณนะครับ สภาพก่อนทำการล้างนะครับ ภายในช่องพอร์ต ไอ ดี นะครับ ในแต่ละช่องนะครับ ก่อนทำการล้างนะครับ ตัวนี้เราจะทำการล้างให้นะครับ ช่องพอร์ตทางเข้า ไอ ดี นะครับ แล้วก็นะครับ พวกเรือนลิ้นเร่งนะครับ ภาพของเรือนลิ้นเร่งนะครับ คอท่อทางเข้านะครับ นี่นะครับ ปริมาณนะครับที่สะสมนะครับ ต่อรวมไปดีนะครับ ด้านในนะครับ ก่อนทำการล้าง ขอด้านบนนะครับ ด้านทางเข้านะครับ นี่นะครับเขม่านะครับ นี่นะครับ สภาพเขม่านะครับ อ่าร่วงแล้วนะครับ เป็นแผ่นแล้วนะครับ นี่นะครับ สภาพเขม่าสเต็ปมอเตอร์ อี จี อาร์ นะครับ นี่ครับ ครับเดี๋ยวเรามาทำการล้างกันนะครับ เดี๋ยวกลับมารับชมอีกทีนะครับ กลับมารับชมกับล้างท่อร่วมไอดีด้วยน้ำยานะครับ by ช่างเกตนะครับ อ่าเป็น Toyota Hilux Vigo นะครับ เครื่อง สอง เค ดี นะครับ ที่ระยะทางนะครับ หกแสนห้าพัน กว่ากิโลเมตรนะครับ ลูกค้าติดต่อเข้ามานะครับ เข้ามาล้างท่อร่วมตั้งแต่ช่วงก่อนปีใหม่นะครับ หลังจากทำการล้างแล้วนะครับ สภาพภายในของท่อร่วมนะครับ สภาพในช่องพอร์ตในแต่ละช่องนะครับ ด้านในในแต่ละช่องนะครับ อันนี้เราใช้โทรศัพท์ถ่ายนะครับ ภาพอาจจะไม่ ชัดเจนเหมือน กล้องราคาแพงนะครับ เอาที่ชัดที่สุดนะครับ ให้ลูกค้าได้ตัดสินใจได้เลยนะครับ ดูด้านในครับ พยายามจะส่องให้ลึกที่สุดนะครับ ให้เห็นด้านในนะครับ ด้านในท่อร่วมนะครับ สเต็ปมอเตอร์ อี จี อาร์ ครับ ทำการล้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ นี่รอประกอบนะครับชุดนี้ ภาพอาจจะ ไม่นิ่งนะครับ ต้องขออภัยนะครับ เดินเลี่ยงๆนะครับ ท่อต่างๆนะครับ ช่อง อี จี อาร์ น้ำทำการล้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ จุดสูงเข้าไปข้างในเยอะที่สุดนะครับ ด้านช่องพอร์ตฝั่ง ไอ ดี นะครับ ทำการล้างให้เรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้มีลูกค้าถามนะครับว่า ไม่กลัวเศษเขม่าร่วงเข้าไปใน ห้องเผาไหม้นะครับเขาถามอย่างนี้นะครับเราก็มีวิธีนะครับในการล้างของ ช่างนะครับไม่ให้เศษเขม่าเข้าไปด้านใน ห้องเผาไหม้นะครับบนหัวลูกสูบนะครับ เรามีวิธีป้องกันให้นะครับเราล้างให้เพื่อที่ว่าอากาศจะได้ไหล ลื่นเข้าไปให้สะดวกที่สุดนะครับ ครับท่านที่สนใจนะครับติดต่อนัดคิวก่อนนะครับศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์นะครับ ศูนย์ แปด ศูนย์ สาม สาม เจ็ด เก้า เก้า ห้า ศูนย์นะครับหรือติดตามที่ช่อง YouTube ก็ได้ครับล้างท่อร่วมไอดีด้วยน้ำยานะครับบายช่างเกตนะครับ หรือที่ช่องเพจนะครับ ล้างท่อร่วมไอดีอุด อี จี อาร์ ซ่อมรถยนต์นะครับ ก็ฝากผลงานด้วยนะครับผู้สนใจก็ทักเข้ามาสอบถามได้นะครับสวัสดีครับ